สวัสดี FC พี่น้องเกษตรกรทุกท่านที่ปลูกแตงโม นะครับ ผมได้สารการเกษตรนะครับ วันนี้ผมก็ นำเรื่องราวดีๆที่ เป็นประสบการณ์ดีๆ แล้วก็ เป็นเรื่องที่ดีสำหรับผมแล้วก็สามารถ เอามาเป็นประโยชน์ให้กับ นำเสนอให้ทุกท่านนั้นได้มีความสุข แล้วก็ มองเห็นภาพรวมที่ยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน นะครับ การทำเกษตรสำเร็จเนี่ยที่สมบูรณ์แบบสำหรับผมแล้วก็ต้อง เราจะยืนหนึ่งคนเดียวไม่ได้ เราจะต้องเป็นมีทีมงานก็ มีผมอย่างเงี้ย ผมเป็น หมอพืชใช่ไหมครับ ทุกพืช ขายยาเกี่ยวกับพืชอุปกรณ์ทุกอย่าง แล้วก็เป็นเกษตรกรนั้นเป็นผู้ปลูกใช่ไหมครับ เราจะต้องหาความรู้จากไหนครับ หาความรู้จากหมอผี <laughs> จากคนที่เคยปลูกใช่ไหมครับ นี่แหละครับก็คือเหตุผลที่บอกว่า เรามาเจอกันเนี่ยทำไมเราตั้งนานเราไม่เจอกันยังครับ เพราะว่าสิ่งที่ผ่านมานั้นทุกคนต้องเจอปัญหาก่อนนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมพยายามทำนั้นผมก็ต้องทำไปเรื่อยๆครับ ผมจะไม่หยุดก็คือ การที่ผมพยายามส่งสิ่งดีๆออกไปเนี่ยก็คือเป็นความตั้งใจ ที่มีจิตใจที่ดีของผม แล้วก็มันสอดคล้องกับสิ่งที่ผมทำงานอยู่ก็คือ เรารักในงานที่เราทำไหมถ้าเรารักในสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย มันจะมีความสุขกับสิ่งที่ทำจะไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นครับ ก็ มันไม่จำเป็นต้องกลัว เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราถูกต้องเรามาไม่ได้มาโกหกหรือว่าไม่ได้มาหลอกใครใช่ไหมครับนั่นแหละครับ แต่ระหว่างทางเนี่ย เราจะเจอกับปัญหาแน่นอนครับ ก็คือ จะมีคนเข้ามาทำให้เราสับสนลังเลใช่ไหมครับเหมือนแบบมีคนดึงขาเราเราจะถึงเส้นชัยอย่างเงี้ยมีคนดึงลังไว้นั่นคือ ถ้าเราถึงเส้นชัยโดยที่ไม่มีอุปสรรคนะครับ ถ้าเราถึงไปแล้วปุ๊บเราจะเหลิงเราจะเหมือนเราจะถูกลอตเตอรี่ครับ ถ้าเราไม่มี อะไรเข้ามาเป็นเหตุการณ์ให้เราได้เรียนรู้ก่อน ว่าเอ้ยคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้น100 ล้านเห็นไหมครับ ที่เขาถูกลอตเตอรี่กันนะแป๊บเดียวสาบสูญ เห็นไหมครับ เราเห็นแบบอย่างแล้วเราทำไหมครับ นั่นน่ะคือแบบอย่าง เรายังไม่ต้องสัมผัสเอง แต่เราได้เรียนรู้ได้เห็น เราต้องขอขอบคุณเขา นะครับ ที่ทำให้เราเห็นภาพอย่างเงี้ยที่ทำให้เรารู้อย่างเงี้ยว่าเป็นอย่างนี้ นั่นแหละครับ ทุกคนถึงมาเจอผมเพราะเมื่อทุกคนพร้อมรับสิ่งดีๆแล้วไง ผมเองก็เช่นกันครับ ผมก็โดนขัดเกลามา แล้วก็เจอลูกค้าที่เป็นคุณพ่อแม่เนี่ย มาอุดหนุน มาจ่ายเงินเดือนให้ใช่ไหมครับ ไม่เช่นนั้นเราจะไม่เจอกันครับ เพราะว่า เราจะต้องโดนขัดเกลาก่อน เราจะต้องโดนอุปสรรคต่างๆนานาก่อนทำเกษตรทำไมมันไม่เจออะไรสิ่งดีๆเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นมันเทศที่ ผมก็ไม่คิดไม่ฝันว่า ผมเคยพูดว่าเท่าขาเท่าขานะครับ พี่ซื้อใช้ตัวนี้นะ เท่าขาหนึ่งเท่าขาพุ่นอย่างเงี้ยครับ คือเราเป็นหมอเนี่ยเราต้องฮีลใจให้กับลูกค้านะครับ เราต้องทำให้ลูกค้าสบายใจ ให้เขามีความมั่นใจ เขาก็ถามแล้ว ใหญ่จริงไหมล่ะอะไรนะเนี่ยเท่าขานั่นแหละเห็นผมพูดอย่างเงี้ย ภาพสะท้อนในอดีตเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีๆที่ผมอยากจะนำมาเสนอก็คือสิ่งที่เราคิดดีๆนะครับมันจะ ส่งผลให้กับเรามาในปัจจุบันแต่เราต้องผ่านทุกอย่างแล้วครับให้เราได้เรียนรู้ให้เราระวังให้เราระแวงให้เราระวังหมายความว่าเราจะต้อง ตระหนักให้ดีว่าเฮ้ยเราจะลงทุนเนี่ยเราจะทำผลผลิตเนี่ย เราจะปลูกคนเดียวได้ไหมไม่ได้หรอกครับ มันต้องมีทีมก็คือหมอครับ หมายความว่าเราจะเป็นหนึ่งรวมกันก็คือความสำเร็จจะต้องรวมเป็นทีม ทุกคนเลยมาเจอผมก็คือ ทุกคนได้ผ่านประสบการณ์เหล่านั้นหมดแล้วครับการล้มเหลวในการปลูก พืชต่างๆนะครับผมก็เช่นกัน ผมก็ให้ตะพึดตะพือครับผมแนะนำไปตะพึดตะพือแต่ไม่เคยได้รับก็คือเราไม่รู้จัก เก็บนะครับเราไม่รู้จัก รับบ้างอย่างเงี้ยให้อย่างเดียวเหมือนที่ผมมีเป็นร้อยล้านอย่างเงี้ยผมให้ไปหมดเลยแต่ไม่รู้จักการรับคืนบ้าง นะครับก็คือเราให้จนเกินไปเรารับมากก็จะเห็นแก่ตัวจนเกินไปใช่ไหมครับเหมือนคนขายสินค้าเนี่ยครับ เขาจะมาขาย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  เราก็จะซื้อยังไงครับซื้อแล้วก็ไม่ได้ผลประโยชน์ ไม่ได้ผลผลิตผมถึง จำเป็นที่ต้องเป็นตัวผมไม่ได้คือเราจะต้องมาคุยกันนะครับทุกคนมาเจอผมไม่ใช่เรื่องอื่นทัศนคติผมเป็นแบบไหน ถ้าทุกคนมาเจอผมความรู้สึกเป็นแบบเดิมครับท่านก็อยากเจอคนแบบนี้ที่อธิบายได้แบบนี้ ที่มีความจริงใจแบบนี้ในรูปแบบพลังงานเดียวกัน ขอบคุณทุกท่านครับที่ เป็นเหมือนอาจารย์ครูผมทุกคนนะครับที่เข้ามาในชีวิตทำให้ผมได้เรียนรู้นะครับ ว่าผมนั้นควรจะอยู่สังคมไหนอยู่กับกลุ่มคนแบบไหนถูกไหมครับ เราจะเจอคนแบบไหนอยู่ที่เรา เข้าใจครับเราเป็นคน โมโหไหมใช่ครับทุกคนมีแต่ทุกคนจะอยู่ตรงกลางครับก็คือทำความเข้าใจคือยอมรับแล้วก็เข้าใจ ว่าเรานั้นจะมอบสิ่งดีๆให้กันเราจะไม่โกงกันเราจะไม่พูดปดกันเนี่ยเท่าขาครับเท่าขามันภาพสะท้อนไหมผม <laughs> ผมก็เลยรู้สึกว่าผมอยากทำคลิปนี่ก่อนเลยคือสิ่งที่ผมพูดนะมันไม่ใช่เรื่องโกหกมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าไร้สาระมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่า ก็เราไม่ได้โกหกเราเป็นคน ร้านขายยาทุกมันมีทุกร้านครับมีหมอก็มีทุกหมอทั่วประเทศนี่แหละครับแต่เราจะรู้ได้ไงว่าหมอคนนี้ดีที่สุดสำหรับเรา ผมเนี่ยพูดแทบตายพยายามพูดจนผมโมโหให้กับเกษตรกรหมายความว่าเราอยากให้สิ่งดีๆจนเราโมโหเขาอะ <laughs> มันผิด แต่เราอะ เรารู้นะแต่ก็อยากให้เขาได้ดีเนาะ แต่มันเหมือนว่าเรายัดเยียดตัวเราให้เขาไปเหมือนมีความรักเลยครับ พอเราเจออะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นสิ่งดีๆใช่ไหมเราอยากจะยัดเยียดตัวเราให้เข้าไปอ่ะ ให้เขาเชื่อเรา แต่เปล่าครับ เราจะได้แต่ความเจ็บปวดกลับคืนมาเพราะว่าอะไรครับเขาต้องเจอประสบการณ์เอง นั่นแหละครับก็คือ ด้านในจิตใจเราเลยเราคิดยังไงมันจะสอดคล้องกับความเป็นจริงครับ ถ้าผมบอกว่าสำเร็จก็คือสำเร็จครับเพราะว่าสิ่งที่ผมนำมาเสนอก็คือภาพเหล่านี้เกิดมาจาก เราในครอบครัว ในบ้านหลังนี้ครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปเปิดสาธารณะแบบนั้นได้ถึงจะต้องมีช่องผมครับช่องผมก็เหมือนเป็นบ้านเราแหละนะครับ ลูกเราผมเนี่ยเหมือนลูกทุกคนเลยเหมือนน้องเหมือน น้องชายเหมือนหลานใช่ไหมครับบ้านครับครอบครัวญาติพี่น้อง แล้วครอบครัวญาติพี่น้องบางครอบครัวก็เป็นบางครอบครัวครับที่เขาไม่รักดีกันแต่ครอบครัวเนี้ยก็คือ มันมีแต่ความสุขเวลาเห็นทุกคนสำเร็จมันเอื้อกันนะครับมันเกื้อกันมันเกื้อหนุนกัน ใช่ไหมครับ ถ้าทุกคนทำสำเร็จเนี่ยทุกคนอยากอุดหนุนครับก็ต้องอยากอุดหนุนผมใช่ไหมครับเห็นไหมมันจะสอดคล้องกับสิ่งดีๆที่เรามอบให้กัน นี่คือทัศนคติของผมนะก็คือเป้าหมายผมคืออะไร เป้าหมายก็คือความสำเร็จในชีวิตผมเหมือนกันครับ ผมก็อยากเห็นความเมื่อผมอยากเห็นความสำเร็จผมมาแล้ว ความสำเร็จนั้นจะเกิดขึ้นเนี่ย พี่น้องเกษตรกรก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งด้วยเช่นกันครับก็คือถ้าพี่น้องเกษตรกรไม่สำเร็จเนี่ย ผมจะมีความสำเร็จไหมไม่ครับไม่สมบูรณ์ เห็นไหมครับช่วยเขาช่วยเราให้และรับต้องเหมือนกันไม่ใช่มีเป็นร้อยล้านผมให้ แต่ไม่เคยได้รับครับเขาไปซื้อสินค้าร้านตะปงตะแปะแล้วมันเกิดอาการน้อยใจใช่ไหมครับเมื่อเกิดอาการน้อยใจเราผิดไหมไม่ผิดครับเราต้องได้เจอก่อน แน่นอนอยู่แล้วต้องได้เจอสัมผัสเองปุ๊บอ๋อ เราจะต้อง balance ตรงกลางให้ได้ครับเหมือนเดินทางสายกลางครับ เรามันมีฝ่ายมืดฝ่ายขาวใช่ไหมเรามีทุกคนเลยครับทั้งขาวและดำ แต่เราจะเลือก ที่มันเป็นขาวมากกว่าเพราะว่าจิตใจเรา จะสูงกว่าใช่ไหมครับเห็นไหมครับสังคมทุกวันนี้ที่เป็นอย่างนี้ครับที่เราเห็นกันคือเอาเปรียบกันครับ พลังงานมันเลยเพี้ยน เปลี่ยนไปหมดเลยคือเอาแต่ใจตัวเองคือมันเด็ก เด็กที่เอาแต่ใจตัวเองอ่ะข้านี่แหละหนึ่งในใต้ล่าฉันนี่แหละเอาเด็กเอาแต่ใจฉันนี่แหละเก่งที่สุด <laughs> นะครับ รวยได้จนได้ไหมครับมันคู่กันนะ ท่านไม่ต้องไปสัมผัสเองหรอกว่าจะรวยเป็นยังไงท่านมองดูเขาที่เขาภาพนำมาเสนอเนี่ย รวยเป็นยังไงทำงาน365วันอยู่บนออฟฟิศอย่างเดียวไปไหนไปไหนเลยอยากรวยไหมครับอยากรวยไหม ไม่ได้ไปไหนเลยทำแต่งานหมกมุ่นอยู่กับโต๊ะออฟฟิศอย่างเดียวรวยครับพันล้านรวยรวยแต่ไม่ได้ใช้ชีวิตดีๆเลย มีแบบอย่างให้เห็นครับอยากรวยไหม ผมไม่ได้อยากรวยอย่างนั้นเลยนะ เห็นไหมครับอิสระไม่มีก็นั่งทำแต่ <laughs> อยากรวย รวยแน่นอนครับแล้วจนเป็นไหม ก็มีหลายๆเคสให้เราได้ดูเนาะศึกษากันแล้วก็เห็นภาพจนได้ครับ ทำไมยังจนล่ะก็เขารวยได้ไง แล้วเราจะรวยได้ไหม ได้สิทำไมจะรวยไม่ได้เขายังจนได้เลยเราเป็นคนจนใช่ไหมเราบอกว่าเป็นคนจน แล้วเรารวยได้ไหมล่ะได้สิเขาเป็นคนครับเขาเป็นใครเขาไม่ใช่ใครเลยเขาเป็นคนเหมือนเรา เขาเป็นทุกอย่างเหมือนเราอยู่ที่ว่าเราจะอยู่ฝ่ายมืดหรือฝ่ายขาว พี่น้องทุกท่านถ้าทุกคนเข้าใจตรงนี้แล้วอะ ท่านจะเลือกอะไรล่ะครับ ฝ่ายดำไม่เห็นแก่ตัวนะฝ่ายดำเนี่ยก็คือต่างคนต่างหลอกกันเลยนะครับต่างคนนี่ต่างปะ คือปากหวานก้นเปรี้ยวใส่กันแน่นอนครับคือเห็นหน้าแล้ว นั่นนี่ครับแต่ลับหลังแทงจึ๊ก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 เลยนะมันคือเรื่องจริงในทุกๆวันนี้เราถึงเดินทางสายกลาง สายกลางไหมครับ ก็ดำเนี่ยจะมีน้อยหน่อยแต่ต้องมีเพื่อป้องกันตัวเอง ใช่ไหมครับด้านสาย dark สายมืดเนี่ยต้องมีเพื่อป้องกันตัวเอง ในสภาวะที่เราไปเจอกลุ่มคนที่ หัวเสกับเราหรือ มาไม่ดีกับเราเราจะมี sense ปึ๊กตึ๊กเลยเราจะ ตอบกลับไปยังไงเราก็ต้องใช้แบบแนว dark เราสิเพราะเรามีอยู่แล้วไม่ใช่ว่าเราจะเป็นอุ้ย ค่ะเข้าใจอุ้ยมี100 ล้านฉันให้100 ล้าน ตายครับ เราทุกคนถึงมีได้ครับเวลาโมโหกับไม่โมโหเป็นคนดีกับคนไม่ดีเราเลือกเป็นคนดีแต่เราจะต้องมีด้านมืด ให้กับตัวเราด้วยเพื่อป้องกัน ให้ผู้คนนั้นมาหลอกใช้เรา ถูกไหมครับ เมื่อเข้าใจได้เช่นนั้นทุกคนจะมองเห็นว่าเฮ้ย เราจะไปโกรธเขาก็ไม่ได้ เราจะไปตัดสินเขาไม่ได้เพราะว่าเราก็เป็นได้ ใช่ไหมครับเราก็เป็นคนที่ มีความรักได้สมมติมีความรักได้ก็ต้องอกหักได้เช่นกัน เมื่อเราอกหักแล้วปุ๊บเนี่ยเราพนึงพึงพินิจเลยทุกคนจะเกลียดกันแน่นอน ก็ทิ้งฉันเขาแทงหลังเขาทิ้งเขามีชู้โอ้ย <laughs> เพราะเราไม่เคยมีประสบการณ์ แต่ถ้าเรานึกดีๆแล้วว่าสิ่งที่เราเจอนั้น เราเคยเป็นไหมเราเคยไปทำกับใครไหมเราเคย ทำไม่ดีหรือเปล่าหรือโกหกตัวเองหรือเปล่า ทุกท่านจะอ๋อนี่คือสิ่งที่ฉันกระทำ แต่ฉันไปแอบเบลว่าฉันไม่เคยทำใคร หลอกโกหกไม่เจริญครับไม่เจริญ ผมเลยเข้าใจคำว่าการที่เราทำดีๆสิ่งดีๆออกไปเนี่ยด้วยจิตใจที่มันบริสุทธิ์ออกไปเนี่ย ย่อมมีสิ่งดีๆกลับคืนมาเสมอครับ และวันนี้ก็ตอบโจทย์เท่าขาผมจริงๆครับเท่าขาพูดนะผมเคยพูดไว้ด้วยหัวใจเลยมันสนุกครับ เห็นไหมครับ ถ้าจะให้ไม่ให้มีจุดแผลเลยนะในมันเทศเนี่ยนะครับ มันมีอีกตัวหนึ่งตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับคือปลอดภัยแน่นอนไม่เหม็นด้วยไม่ต้องใช้ยาเหม็นครับ ผมไม่เคยทำอะไรที่มันเป็นพิษต่อโลกครับ นะครับมันมียาที่แบบปล่อยให้ไปแบบ slow life เลยครับก็คือมันไม่กล้ามาเจาะ มันกินแล้วมันเหม็นใช่ไหมมันขมๆอ่ะนะครับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมันเทศใช่ไหม ผมพูดเอ้ยรู้ได้ไงก็ผมเป็นหมอผมก็ยังบอกว่าผมเป็นหมออยู่ ไปเชื่อหมอผีงั้นก็ตายครับไปเชื่อคนที่ปลูกด้วยกันก็ตายครับ คนปลูกเขาหวังดีด้วยกันไหมล่ะแถวบ้านท่านนะ ถ้าหวังดีพูดจริงนะถ้าหวังดีก็ดีแต่ถ้าเจอต้องเจอก่อนถึงจะเข้าใจ เมื่อเราเจอแล้วเราก็ได้ยิ้มครับแต่สักวันหนึ่งเนี่ยคือผมไม่คิดไม่ฝัน ไม่เคยฝันแต่คาดหวังมีเป้าหมายนะว่าจะเห็นภาพอย่างเงี้ยสักวันหนึ่งเราทุกคนต้องมีเป้าหมายนะ ถ้าเราทุกคนตั้งความเป้าหมายไม่มีเนี่ยเราปลูกแตงโมครั้งเนี้ยเรามีเป้าหมายแล้วว่าจะสำเร็จพูดไว้ในใจเลยครับสำเร็จมากไม่ค่อยมีอุปสรรค ทุกคนเลยมาเจอผมครับถ้าทุกคนไม่มีเป้าหมายนะในการปลูกแตงโมไม่สำเร็จ เราก็จะไปเจอฟังเขาว่ามันปลูกไม่ได้เขาว่ามันเป็นอย่างนั้นเขาว่ามันเป็นอย่างนี้ เขาเป็นใครครับเขาคนนั้นเป็นใคร เขาคนนั้นเป็นญาติเราพี่น้องเราหรือว่าไง ทำไมเราถึงไปมั่นใจว่าเขาบอกมาแล้วเราไปเชื่อเขาได้ยังไง ถามตัวเราครับเราไปเชื่อเขาได้ยังไงหรอ ถ้าเราลองทำมาเนี่ย หนึ่งนะถ้าเราทำได้เนี่ย ใช่ครับท่านต้องยอมรับคนนี้ได้นะว่าท่านสำเร็จได้ ท่านสำเร็จได้ปุ๊บเนี่ยท่านต้องยอมรับว่าเขาจะ อะไรครับเขาจะหมั่นไส้ท่านแน่นอน กับคนที่เขาพูดถูกต้องไหมหรือไม่จริงจริงแน่นอนครับเพราะว่า เหมือนเราทำสำเร็จอ่ะเขาบอกว่าเขาทำไม่ได้แต่เราทำสำเร็จเนี่ยเหมือนหักหน้าเขาเลยนะแต่ในใจจริงแล้วอ่ะเราทำเพื่อครอบครัวเราครับเราไม่ได้ทำเพื่อเขาคนนั้น ทุกคนต้องยืนหยัดให้ได้นะยืนหยัดเพื่อตัวเราเองนะครับ เราเป็นคนดีครับดีให้ถูกที่ถูกเวลาครับก็เหมือนเจอผมเนี่ยครับ ทุกคนจะต้องมีด้านมืดและด้านขาวอยู่ที่เราจะต้องเจอก่อนแค่นั้นเอง ที่ทุกท่านสำเร็จได้กับผมเนี่ยหมายความว่าพลังงานเราตรงกันครับพลังงานเราเนี่ยไม่ได้มีคดโกงไม่ได้มีจิตใจที่ไม่บริสุทธิ์ต่อกันนะมันถึงมาเจอผม ผมถึงจะไปเจอเสียระดับเสียนี่คือระดับเสียครับเขารับซื้อมันเทศเนาะทั่วประเทศนะเขารับซื้อมันเทศตลอดปีนะครับอยู่ที่ บุรีรัมย์ดอนแขวนเนาะตลาดนะครับตลาดเพราะฉะนั้นเกษตรกรต้องมีที่พึ่งก็คือแผงถูกต้องไหมแต่ถ้าผมแนะนำเนี่ยอย่าขึ้นตรงกับแผงหมายความว่าถ้าแผง ไหนเนี่ย ก็คือมันไม่เกื้อกูลผลประโยชน์กันนะครับก็คือ แผงนั้นน่ะก็ต้องมีความคนดีเป็นคนดีผมเชื่อว่าเสียคนนี้เป็นคนดี เพราะว่า ผมเชื่อว่าเขาเกื้อกันนะครับ รับซื้อเหมือนกันเขาก็ใช้บริการเนี่ยเพราะว่าเขาจะปลูกแตงโมใช่ไหม เขาก็เลยแบบตึ้งมาผมครับ ที่ไหนได้เป็นคนบ้านแถวบ้านเดียวกันบ้านเดียวกันด้วยอะ เพราะว่า YouTube เนี่ยมันทั่วประเทศทั่วโลกใช่ไหมครับแต่เรามาเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญและใกล้กันด้วยเนี่ยมันคือสิ่งสำคัญ อยู่ จุดใต้ตามตัวเพราะผมพูดถึงรูนี่ครับผมก็เลยแบบ พี่อยู่ไหนจังหวัดไหนนะอะไรเงี้ยบุรีรัมย์ครับ ไปมาอยู่แบบ บ้านใกล้กันนะ เห็นไหมครับ ไม่มีอะไรที่มันบังเอิญครับ เพราะว่ามันถึงเวลาที่เรานั้นจะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพราะว่าเราเป็น คนจิตใจที่ดีเหมือนกันใช่ไหมครับไม่ใช่แบบ เสียเขาจะมาเอาความรู้ไปแล้วไปซื้อยาที่อื่นไม่ใช่ครับเพราะว่าสิ่งที่ ในอดีตที่ผมมองไว้ว่าเท่าขาต้องได้เจอผมก็เลยแบบว่า เมื่อเขาทำสำเร็จปุ๊บเนี่ยสักวันหนึ่งเขาก็เลย มาเจอผมแล้วเจอโดยบังเอิญเจอโดยแบบไม่คาดฝัน นั่นแหละครับคือเป้าหมายที่เรามีแต่เราอ่ะไม่ต้องไปคาดหวัง ไม่ต้องรอ ให้ทำความดีไปครับ มันคือกฎสะท้อนให้เรากลับมาครับเราทำอะไรออกไปอ่ะเราได้อย่างนั้นภายในอีกปีหนึ่ง ไม่เชื่อทุกท่านลองคิดดูนะครับว่าวันนี้ฉันทำดีที่สุดแล้วในการมอบสิ่งดีให้ตัวฉันแล้วก็แบ่งปันให้กับผู้อื่นเห็นไหมครับมันสอดคล้องกัน เราถึงเจอกันเราเจอแต่สิ่งดีๆตอนเนี้ย ทุกคนเริ่ม ประสบความสำเร็จได้ก็ผมถึงบอกว่าพลังงานดวงดาวผมเป็นดาวพฤหัสเนาะทุกคนจะมีดาวพฤหัสคือดาวการเงินนะครับทุกคนจะเริ่มลงทุนที่ไหนครับก็ ดาวพฤหัสสามารถชี้ช่องทางการเงินได้นี่ไงครับถึงเจอผมก็เพราะว่าผมแนะนำให้สำเร็จได้1 ปีเต็มที่ผมตกก็คือดวงดาวอยู่ในด้านมืดเนาะโอ้โหคือต้องขัดเกลาตัวเองครับคือต้องเรียนรู้ว่าสิ่งที่เราจะทำออกไปนั่นน่ะมันจะเป็นประโยชน์ต่อเราและก็สังคม สังคมนี่คือการเงิน ขอให้ทุกคนนั้น จงมั่นใจได้ว่าเมื่อเจอผมแล้วก็คือความสำเร็จ คือเจอ ตัวของท่านนั่นแหละครับคือเจอจิตวิญญาณเดียวกันคือเจอความรู้สึกเดียวกันที่ เราอยากจะให้กันนะครับไม่ใช่ว่ามาเอาไปอย่างเดียวไม่ใช่ว่าผมจะเอาจากคุณพี่อย่างเดียวนะครับ แต่ละคนเข้ามาเนี่ยเขาฟังคลิปผมมาหลายคลิปนะแล้วก็ตัดสินใจซื้อเห็นไหมครับเพราะว่าอะไรครับผมจะปรับทัศนคติให้เป็นพลังงานเดียวกันก็คือคุณต้องเข้าใจผมนะว่าผมมาบริสุทธิ์ใจ คุณบริสุทธิ์ใจจริงไหม แต่ถ้าว่าอยากจะฟังเป็นแนวความคิดเทคนิคก็ได้ครับผมไม่ห้าม ผมก็คือแบบว่าผมทำให้ครับทำออกไปปุ๊บเดี๋ยวสักวันหนึ่งก็ต้องกลับมาความดี เด้งมาไหมครับนี่คือเรื่องจริงที่ผมอยากจะนำมาพูดและกล่าวว่า เมื่อมันถึงเวลาเสี่ยแต่ละคนเขาจะกลับมา เสี่ยคนนี้ก็เหมือนแบบว่าเป็นคนที่จ้างผมทำงานใช่ไหมครับเหมือนมอบอะไรหน้ามอบหน้าที่การงานให้ผมได้ขายสินค้าแล้ว เสี่ยก็เหมือนกันครับเสี่ยก็ต้องการคนที่จะดูแลสินค้าเราเพื่อได้ผลผลิตที่ดีเพื่อเอาไปขายได้ให้ ผลผลิตที่ดีถูกต้องไหมครับมันเกื้อกันมันถึงสมบูรณ์แบบ ถูกต้องไหมครับถ้าต่างคนต่างจ้องเอากันเนี่ยจบครับเรียบร้อยครับแปลงแต่ละแปลงเร่งร่วงผลผลิตไม่ดีอย่าลืมนะครับผลผลิตนี่คือสิ่งสำคัญ จรรยาบรรณจิตใจเราเนี่ยทุกคนจะต้องเป็นหนึ่งก็คือผู้บริโภค ต่อให้ทำดีแค่ไหนไม่ได้คุณภาพนี่คือห่วยแตกคือแย่มากเลยนะครับคือ ถ้าเป็นเราไปกินดูเหรอครับมันไม่สมบูรณ์อ่ะเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะ เหมือนแตงโมที่เราปลูกเนี่ยเราจะต้องนึกถึงนะพ่อค้าคนกลางเขารับไปเนี่ยเขาไม่ถือหรอกว่าแตงโมคุณภาพยังไงจะอร่อยไม่อร่อยนั่นคือผิดนะครับ ผิดมากผิดมหันต์ด้วยสำหรับผมก็คือ ถ้าอย่างเงี้ยไม่รวยครับเพราะอะไรครับเราทำเพื่อเอาเงินเขาแต่ไม่ได้หวังเพื่อให้เขานั้นมีความสุขในการบริโภค ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหม เหมือนเราทำผลผลิตเนี่ยทำไม่ดีแม่ค้าเขาจะรับไปขายไหมเพราะฉะนั้นเราจะต้องดู ประจำใจจิตแต่ละบุคคลเลยว่าเราจะต้องตระหนักรู้แล้วว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำไปเนี่ย เราทำเพื่อเงินใครครับ จากผู้บริโภค ผมเลยบอกว่าการที่ผมนำสินค้าดีๆมาให้เนี่ยผมต้องมอบสิ่งดีๆให้สุดให้กับพี่น้องเกษตรกรเพื่อให้เขามีผลผลิตที่ดี เพื่อนำสู่ผู้บริโภค เห็นไหมครับทัศนคติผมเป็นแบบนี้ใครไม่สามารถเปลี่ยนผมได้ก็คือเพราะว่าผมได้ผ่านทดลองได้ผ่านประสบการณ์มาหมดแล้วว่า สินค้าชื่อการค้าไม่สามารถยืนยงคงกระพันได้มันต้องเป็นของคุณภาพเท่านั้นที่จะยืนหนึ่งได้ครับ เห็นไหมครับก็เหมือนคนครับถ้าไม่มีคุณภาพ เราจะหวังอะไรในเขาได้ไม่มีศักยภาพไม่มีความมั่นใจโลเลลังเล หวังแต่จะเอาแต่ไม่หวังจะให้ เราเลยเดินด้วยกันไม่ได้สำหรับผมแล้วทุกท่านที่เข้ามาอยู่ที่เนี่ยครับ เราปลูกแตงโม เราหวังเงินจากใครครับจากผู้บริโภค ไม่ได้หวังจากพ่อค้าคนกลาง พ่อค้าคนกลางนั้นเขาคือคนที่หวังจาก คนผลิต ผู้ผลิตเนี่ยมีสิทธิ์เลือกที่จะขายให้ใครก็ได้นะครับถูกต้องไหม ก็อย่างที่ผมบอกทุกคนที่ปลูกแตงโมตาม step ผมนะครับ คุณจะเป็นหนึ่งตรงนั้นให้ได้เขาจะถามหาแต่แตงโมของท่านเขาจะมองหาแต่ท่าน ผมสามารถวัดผลมาได้ทุกอำเภอทุกภาค เขารอแตงโมของเราเจ้าเดียวที่จะปลูกให้เขากินเขารู้ว่าของเขาที่เราจะมากินเนี่ยคุณภาพหรือไม่จริง ใช่ไหมครับ ครับสิ่งหนึ่งที่ผมเป็นห่วงสำหรับมือใหม่แล้วเนี่ยเสี่ยคนนี้เขาเป็นคนที่รับซื้อมันเทศทั้งปีใช่ไหมก็เหมือนที่เราอ่ะ ปลูกแตงโมเนี่ยมือใหม่ครั้งแรกเนี่ยเราจะกังวลเรื่องการตลาดด้วยเพราะฉะนั้นทุกท่านอย่ากังวลเรื่องการตลาดครับ และสิ่งที่เราทำเนี่ยทุกท่านไม่ต้องอายนะคนในหมู่บ้านเรานะเอาไปขายนะครับทำตามเสร็จผมเอาไปขาย ถ้าเขาไม่มาซื้อหรือไม่รอเราเนี่ยมาด่าผมได้เลยนะผมบอกว่า ทุกคนจะไปง้อใคร ทุกคนจะง้ออะไรใครทั้งนั้นเราไม่ได้ง้อใครเราทำให้ผู้บริโภคในเมื่อ พ่อค้าคนกลางบางคนเขากดเราใช่ไหมครับงั้นเราขายในหมู่บ้าน ต่อให้มี10เจ้าที่ปลูกเหมือนกันนะครับเขาจะเพ่งเล็งมาที่คุณ ถูกไหมใครอยากกินเคยกินแตงโมที่มันแบบว่าคุณภาพแบบว่าน้ำซาวข้าวบ้าง กินแตงโมแล้วขี้แตกขี้แตนบ้างคุณรู้ไหมว่าคุณกำลังทำบาปอยู่ผู้ผลิต ก็คือตัวเรานะครับผมจะปลูกจิตสามัญสำนึกให้กับตัวผมแล้วก็ทุกๆคนที่ใช้บริการ เราจะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเพื่อสิ่งที่ดีกับเพื่อตัวเราเองนั่นแหละครับ ปลูกแตงโมขี้แตกขี้แตนเนี่ยใครจะมาซื้อเรา ใช่ไหมครับ ใครที่นั่นแหละเขาเรียกว่าอีโก้อัตตาอีโก้ครับ อัตตาอีโก้ก็คือเราไม่อยากฟังใครแล้วไม่อยากเชื่อใครอยากทำสิ่งที่เราทำ เห็นไหมครับความเห็นแก่ตัว แต่ผมเนี่ยทุกคนเป็นส่วนหนึ่งในการทำบุญได้ด้วยคือการส่งภาพมาครับ ส่งภาพให้ผู้อื่นได้สำเร็จได้ด้วยส่งภาพออกไปหรือแชร์ YouTube ผมออกไปเพื่อคนอื่นให้คนอื่นได้สำเร็จด้วยแต่อย่าพึ่งครับทุกคนต้องกักอยู่แล้วผมให้กักครับกักไว้ก่อน ทำให้สำเร็จก่อน ทำให้สำเร็จก่อนค่อยแชร์ผมออกไปให้เขาดู ใช่ไหมครับ ถ้าทุกคนอยากมองว่าเฮ้ยอยากให้เขาเคารพเราบ้าง เขาดูถูกเราที่ปลูกไม่สำเร็จทุกคนกักผมไว้ก่อนอย่าเพิ่งแนะนำ ทำกับผมสักรอบนึงก่อน เมื่อทำได้ปุ๊บท่านเอาไปแชร์ต่อ จะได้บุญด้วยครับเพราะว่าเราทำสำเร็จและก็ ให้เขาได้รู้แล้วว่าเนี่ยฉันก็ทำได้ไม่จำเป็นต้องเป็น ท่านหรอกมั้งที่ปลูกหน้าร้อนได้ใช่ไหมใครที่มาบอกว่าไม่ได้ไม่ได้นะก็คือเขากำลังจำกัดความคิดและอิสระเรา นะครับนั่นก็คือไม่เป็นประโยชน์กับเรา ไม่สนับสนุนเราทำไมผมถึงบอกว่าได้ก็ผมมั่นใจครับใช่ไหมครับ ผมเป็นหมอพืชนะครับ ผมก็เลยมีสิ่งดีๆ และก็ให้ทุกคนได้คิด ให้ทุกคนได้เข้าใจกัน เพราะว่าสิ่งที่เราทำนั้นน่ะ คนทุกคนเข้าใจไหมครับในการปลูกแตงโมเนี่ย1 ไร่ 100,000เอาพี่น้องเกษตรกรลงทุนกับผมไม่ 7,000 นะ ขอถามหน่อย ทำไมผมมีความสุขทุกวันล่ะ ก็มันเป็นเรื่องที่จะทำไมต้องอิจฉาลูกค้าตัวเองใช่ไหมครับถึงแม้ว่า ผมได้แค่ 7,000 เนี่ยใช่ไหมครับคุณพ่อแม่ได้ไร่ละแสนนะ7 ไร่ 700,000 ผมไม่ได้อะไรเบี้ยหลังเพิ่มเติมนะผมไม่เห็นอิจฉาเลยผมถามหน่อย วัยรุ่นหนุ่มสาวที่กรุงเทพอ่ะเขาได้1.5 ล้านบาท เขาซื้อสินค้าผมไม่กี่ตัวไม่เท่าไหร่ ผมปลื้มใจเขาว่าสั่นทำไมครับ ผมได้เป็นส่วนร่วมส่วนหนึ่งของความสำเร็จเขา ผมดีใจแล้วเขาก็ขอบคุณนี่ครับคือสิ่งที่ทุกคนต้องการก็คือเราได้เป็นส่วนหนึ่งของกันและกันความสำเร็จด้วยกัน แล้วรอบหน้าเขาจะซื้อสินค้าผมไหมเขาต้องซื้อครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาไม่ลืมผมแน่นอนก็คือคนที่ทำให้เขาสำเร็จใช่ไหมผมจะลืมเขาได้ไงลูกค้าผมได้ไงเพราะว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งให้ผมได้สำเร็จหน้าที่การงาน ผมจึงจำเป็นต้องเป็นธุรกิจของตัวเอง นะครับเพราะผมจะมีอิสระในความคิดแล้วก็การแบ่งและแชร์ออกไปถ้าใครมาบังคับผมเนี่ยผมรู้สึกว่า ผมไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบเกษตรกรหรือเอาเปรียบผม ไอ้ที่เรารู้สึกว่าเราโดนเอาเปรียบนะพี่น้องเกษตรกรมันจะมีความทุกข์ใจนะ ผมก็เลยบอกงั้นเทคโนโลยีสมัยนี้ มันสูงมันไวมันครอบคลุม นะครับผมทำคลิปเดี๋ยวผมบรรจุสินค้าลงไปแต่ละคลิป พ่อแม่พี่น้องก็ไม่ต้องมาคุยผมก็ได้พ่อแม่น้องจะกดสั่งสินค้าใต้คลิปผมทุกคลิป และรันนิ่งต่อไปเรื่อยทั้ง ศตวรรษที่1ศตวรรษที่2เนี่ยครับคือผลแห่งการที่ ทัศนคติของผมเนี่ยไม่ได้เพื่อตัวเองแต่เพื่อสังคมที่ดีขึ้นยกระดับ คนรวยคนจนคุณรวยคนเดียวได้ไหมคุณจนคุณจนได้หรือเปล่าคุณรวยได้คุณก็จนได้ครับ คุณเป็นคนไม่ดีคุณก็เป็นคนดีได้ครับอยู่ที่ว่า จิตสามัญสำนึกเรานั้นจะอยู่ในระดับไหน เราโดนข่มเหงอ้าวแล้วเราไปข่มเหงคนอื่นได้ไหม ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจึงมอบสิ่งดีๆให้กันเฮ้ยนี่ไงก็คือตัวตนเราผมเนี่ยเจอมากมายจนผมนั่งยิ้มนะครับผม ขอขอบคุณทุกคนที่เป็นอาจารย์เลยคือ เขาให้ผมจนให้จนหมดอย่างเงี้ย เราก็ต้องกลับมาพูดกันนี้คือตกลงกันนะเป้าหมายเราคืออะไรคือความสำเร็จ คือความเป็นหนึ่ง คืออยากมอบสิ่งดีๆให้กับสังคมแล้วก็สังคมก็คือตัวเรา เงินได้มาจากใครลูกค้า เราขายแตงโมให้กับพ่อค้าคนกลางเนี่ยเราจะปัดหนีไม่ได้นะ ความรับผิดชอบอะไรไม่หมดก็คือความรับผิดชอบของเราคือการันตีด้วยการบริโภคคุณกินเองก่อนถ้ามันอร่อย นั่นแหละคือสิ่งที่ดีเราสามารถเทียบเคียงได้กับแปลงที่เราเอามากินเลยนะครับเราสามารถเทียบเคียงได้แต่เราไม่ตัดสินให้เขาได้ยินนะว่าอร่อยไม่อร่อย นะครับเราอย่าไปพูดนะครับว่าเอ้ยแปลงนี้อร่อยกว่าเรารู้ในใจพอครับ นะครับ เมื่อเรารู้แล้วเนี่ยถ้าเราไปพูดเกทับกันเนี่ยมีปัญหาแน่นอนเนาะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วเราจะเป็นคนดีได้ไงเรารู้ในใจว่าเรารู้แล้วว่าของเราอร่อยแซ่บอีหลีไม่ได้ยอตัวเองนะถ้าเขาข้างตัวเองมากก็คือตกหลุมพรางตัวเองทุกคนจะไม่สำเร็จ นะพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเสี่ยเขาปลูกทั้งปีผมเห็นอนาคตเสี่ยก็เห็นอนาคตกับผมหมายความว่ามันต้องเกื้อกันเพราะว่าลูกสวนเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือต้องลูกสวนเยอะเท่าไหร่ฉันยิ่งรวยไวใช่ไหมเสี่ย ใช่ไหมเสี่ยที่ปลูกมันเทศถูกต้องครับเพราะว่าอะไรครับออเดอร์เข้าทั้งปีฉันไม่ต้องวิ่งหาซื้อเพราะฉันมีลูกสวนที่ดีของฉันอยู่แล้ว ฉันเป็นคนที่จิตใจดี ใครจะไม่อยากปลูกให้เสียนี่ครับเพราะให้ราคาที่ดีครับ ถูกต้องไหมครับ ถ้าผิดเนี่ยผมกล้าว่าได้เลยนะใช่ไหมทุกคนกล้าว่าตัวเองเลยนะว่าผิดเห็นไหมเพราะเราจะต้อง เป็นทีมเดียวกันเห็นไหมครับถึงมีตัวเลือกมากมายโอ้ยจบเจอเจ๊งมากับคนนั้นคนนี้ก็เรียนรู้ครับประสบการณ์ขอบคุณด้วยที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง ตั้งแต่วันนี้วินาทีนี้ขึ้นไปขอให้ท่านนั้นจงมั่นใจในตัวท่านเองผมไม่ใช่เก่งที่สุดแต่ผมคือสิ่งที่ส่วนที่ขาดหายไปเหมือนจิ๊กซอว์ครับ ใช่ไหมครับช่วยซึ่งกันและกัน ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ผมแล้วคลิปนี้ก็เป็นหนึ่งคลิปที่ผมมีความภาคภูมิใจที่สุดในการทำดีแล้วก็ คิดดีออกไปตั้งแต่อดีต อดีตก็คือกรรมนะครับเมื่อเราสร้างสิ่งใดหรือทำอะไรลงไปนั้นให้เราตระหนักและรับรู้ได้เลยว่าย้อนสะท้อนกลับมาหาเราแน่ในรูปแบบที่เรานั้นมีความฝันมีความคิด ผมเคยคิดไว้ว่าสักวันหนึ่งจะได้เห็นภาพแบบเท่าขาอย่างเงี้ยมันก็ได้เจอครับมันได้เกิดขึ้น เพราะสิ่งที่เราทำนั้นมันสอดคล้องกับสิ่งที่เราทำความดี สักวันหนึ่ง ก็จะสะท้อนกลับมาให้เราเห็นว่าเมื่อถึงเวลาเราจะได้เอามาเกทับลง YouTube เนี่ย นี่ไงเท่าขาโม้ไหมหมอมันจะโม้ได้ไงล่ะหมอหมออุตส่าห์รอเวลานี้มานานเนี่ยดาวพฤหัสย้ายเนี่ย ดาวพฤหัสดาวการเงินดาวแรงแห่งแหล่งลงทุนเลยครับ ถ้าท่านใดมีความเชื่อตรงนี้อยู่แล้วก็คือ เหมาะแก่การลงทุนครับเห็นไหมครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับชมคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ